สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีใช้งานกับสมาร์ทโฟน rate ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่พีสั่งซื้อมาล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเจ้าตัว Honor X แปด ผมสำหรับตัวนี้เจ้าตัว Honor X เจ็ด บี ผมตัวนี้ราคาที่พีซื้อมาคือ rate ไม่เกิน หกพัน ครับ พีซื้อมามัน ห้าพันแปดร้อย บาทครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบระหว่างตัวที่เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสอง กับตัวที่เปิดตัวในเป็น New Model ของ Honor ในปี สองพันสี่ ครับ วันนี้พี่จะขอแนบลิงก์ที่พี่ซื้อมาใต้คลิปนี้ ส่วนตัว Honor X แปด บางทีของอาจจะหมดผมเพื่อนๆลองไปกดลิงก์ในการสั่งซื้อดูผม ซึ่งพี่แนะนำวันที่มีของแหละในการสั่งซื้อพี่แกะกล่องให้ดูแล้วซึ่งเป็นเครื่องศูนย์ไทยทั้งคู่ผมในการใช้งานเนาะบอกเลยว่าหลังจากพี่ใช้งานพี่ขอเปรียบเทียบว่าเฮ้ยราคา สามพัน กับราคา หกพัน ราคาห่างกันเกือบเข้าตัวรุ่นน้องที่เปิดตัวตั้งแต่นาน แล้วก็รุ่นพี่ที่เปิดตัวล่าสุดจะเป็นไงบ้างผมสับตัวนี้ เอ็กซ์ แปด แล้วก็ เอ็กซ์ เจ็ด บี ผมดูว่าเป็นไงบ้างน้องสับ body ครับ body พี่รู้สึกว่าในการดีไซน์ก็สวยงามทั้งคู่ครับ แต่ถ้าดีไซน์สวยๆก็ไปตัว Honor X เจ็ด บี ซึ่งเป็นตัว New Model ครับ นั่นมันสวยอยู่แล้วเหรอเนาะเรื่อง body ครับ นี่ให้ดู body ครับ มีปุ่มสแกนนิ้วมือบริเวณด้านข้างเหมือนกันนะผมปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงเหมือนกันลำโพงหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ นี่พอต่างครับผมตำแหน่งอยู่ใกล้เคียงกันหมดเลยผมตำแหน่งของลำโพงก็คือหนึ่งตัว แล้วก็พอร์ต Type C แล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็รูไมโครโฟนผมอยู่ตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันมากเลยครับผมสับหน้าจอผมทั้งคู่หน้าจอคือเป็นหน้าจอแบบตัวนี้หน้าจอ หกจุดแปด เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ครับผม Full เอช ดี Plus ครับผมตัวนี้คือเป็นหน้าจอแบบตัว ไอ พี เอส แอล ซี ดี ตัว หกจุดเจ็ด นิ้วครับผมตัวนี้ก็ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันผมตัวนี้เนาะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เหมือนกันเลยผม Android P Update ในปี สองพันสี่ เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม เหมือนกันผมตัวนี้เนาะเป็น Magic โอ เอส เวอร์ชันเจ็ด นะครับผมตัวนี้ถือว่าหน้าจอผม refresh ในการ touch เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันผมในการ touch ในการกดก็สูสีกันครับในส่วนตัวชิปผมตัวนี้ใช้ตัว Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ รับขึ้น ห้าจี ทั้งคู่บอกเลยว่าเล่นเกมคือไม่แตกต่างกันมากครับ แต่ตัวนี้ตัวฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์รู้สึกว่าในปี สองพันสี่ จะเล่นเกมได้ดีกว่าตัว เอ็กซ์ แปด ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ แต่มันก็มีส่วนต่างคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเล่นเกมนะ อาร์ วี ปรับ หกสิบ เฟรม ทั้งคู่ทำผลงานดีครับ แต่ว่าให้ปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอครับ ผมในส่วน Free Fire Map ก็คือปรับสูงสุดทั้งคู่ทำผลงานได้ดีครับ พับ จี ไอ ปรับเป็นสมดุลก็เพียงพอผมตัวนี้ Dead by อะไรก็คือเล่นค่าสมดุลต่ำๆก็เพียงพอ Genshin Impact ปรับค่า default ต่ำก็ถือว่าเพียงพอครับสำหรับทั้งสองตัวนี้ผมกล้องหลังนะผมตัวนี้คือ หนึ่งร้อยแปด ล้าน ตัวนี้คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลผม ultra wide ห้า ล้านเท่ากันผมตัวนี้ กล้องหน้าผมตัวเจ้า X เจ็ด บี จะอยู่ที่ แปด ล้าน ตัวนี้คือ สิบหก ล้านพิกเซลผมเสริมแล้วก็แต่ skin tone New Model ของตัว X เจ็ด บี จะมี skin tone ที่ถ่ายรูปได้สวยกว่าตัว X แปด นะครับ แต่หน้าจอพี่รู้สึกว่าสีสันของ X แปด จะมีสีสันที่ดูแล้วสบายตา แล้วก็สีคมชัดมากกว่าครับ แต่รวมไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมนี่ให้ดูเป็นกล้องเจาะรูเหมือนกันผม ขอบจอรู้สึกว่าขอบจอก็มีความบางทั้งคู่เหมือนกันผมไม่ได้แตกต่างกันมาก ในส่วนแบตผมตัวนี้แบตคือ สี่พัน มิลลิแอมป์ fast charge ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ผมตัวนี้แบตของเจ้าตัว Honor X เจ็ด บี อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ สามสิบห้า วัตต์ ทั้งวันบอกเลยว่าสบายหายห่วง ตัวนี้จะแบตอึดกว่าเพราะตัวนี้คือแบต หกพัน มิลลิแอมป์ ตัวนี้ สี่พัน มิลลิแอมป์ แต่ตัวนี้ทั้งวันก็เพียงพอครับ confirm เลยว่า ROM ของ Honor มันไม่ได้กินทรัพยากรของผม รู้สึกว่า ROM คือมันทัดดีจริงครับ fast charge ตัวนี้ สามสิบห้า วัตต์ ตัวนี้ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ หัวชาร์จสายชาร์จในกล่องแถมให้ผม ในหน่วยความจำผมตัวนี้แรม แปด จิกกับ ROM สองห้าหก ตัวนี้แรม หก จิกกับ ROM หนึ่งสองแปด นะครับ นี่ให้ดูเลยครับว่าในการใช้งานครับ นี่ครับเมนูในการตั้งค่าครับ ก็มีความใกล้เคียงกันหมดเลยผม เพราะว่าพีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ นี่ครับ สแกนนิ้วมือแล้วก็สแกนใบหน้าบริเวณหน้าจอได้นะครับผม ในส่วนการสแกนใบหน้าเนาะ ส่วนสแกนนิ้วมือครับ ที่ปุ่มด้านข้างครับ นี่ครับ อันนี้แอป ก็โคลนแอปได้เหมือนกันนะผมตัวนี้ หรือว่าโคลนเป็นแอปที่เป็น Messenger ได้เหมือนกันนะครับ แอป ไลน์ Facebook ไอ จี Twitter ก็สามารถโคลนได้นะครับผมตัวนี้เนาะ นะครับ ก็ถือว่ามีความไหลลื่นที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผม แต่ถ้าถ้าใครมีงบไปตัว New Model ตัวนี้จะมีความคุ้ม แต่ถ้าถ้าโคตรคุ้มเลยนะ ถ้ามีของนะ ตัวนี้จะจะคุ้มสุดๆ แต่ถ้าพีแบบของตัวนี้หมด พีแนะนำว่าให้เป็น X เจ็ด บี ครับ มันใช้งานง่ายแล้วก็หน้าจอก็ใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ นี่ครับ อัตรา refresh ผมปรับได้เลยนี่ครับ ปรับสูงสุดได้เป็น เก้าสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม แล้วก็เป็น dynamic ปรับเฮิร์ตได้นะครับผมตัวนี้ นี่ ซึ่งเอาตรงนะหน้าจอก็มีความสวยงามที่เพียงพอมากนะผม อันนี้ผมให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ครับ เป็นกล้องเจาะรู แต่ความบางพี่รู้สึกว่า X แปด จะมีความบางของระยะของขอบจอมากกว่าตัว X เจ็ด บี นะครับผม ซึ่งขอบจอบางมาก confirm เลย นี่เพิ่ม อันนี้โมดูลกล้องด้านหลังครับผม ซึ่งดีไซน์ยังไงก็ตัว X เจ็ด บี ก็สวยกว่า แต่สำหรับพีใช้งานไม่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายราคา rate สามพันน่ะ ถือว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาโคตรๆครับ คือคุ้มสุดๆอ่ะ แถมกล้องหน้า สิบหก ล้านด้วยครับผม ultra wide เหมือนทุกประการก็คือเลนส์ห้า ล้าน ถือว่าสุดจริงครับ ตัวนี้เลนส์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ผมมาดูว่า เฮ้ย เรื่องกล้องเป็นไงบ้างครับ พีขอถ่ายรูปโดยการใช้กล้องหน้าให้ดูนะครับผม นี่ครับ เอาเลนส์แบบ normal นะครับ นี่เห็นไหม skin tone ก็ถือว่าทำผลงานดีทั้งคู่ครับ แต่ในการ delay ของรูปภาพครับ ตัว X เจ็ด บี จะทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับ นี่ ดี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 อันนี้องตรงว่าดีมากครับ กล้องหลังถือว่า skin tone ถือว่าใช้งานได้โอเคครับสำหรับพีอ่ะแต่ในการเก็บแสงหรือว่าเก็บสีสันที่เก็บค่าแบบไม่ได้มืดมาก ตัว X เจ็ด บี จะเก็บแสงได้ดีกว่าตัว X แปด นะครับ สำหรับพีไม่ได้แตกต่างกันมากครับ เอาไปลง ไอ จี Twitter ก็ถือว่าโอเคครับ วันนี้วิดีโอครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สวัสดีครับ พีเพมาทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอ รู้สึกว่าตัวเจ้า X แปด จะมีความคมชัดที่มากกว่าครับผม แต่ถ้าถ้าแบบสบายๆครับตัว X เจ็ด บี ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพที่แบบเก็บแสงได้ดีครับ แต่ความคมชัดไม่สู้ X แปด นะครับ แต่เอาตรงก็ไปลงไปลงต่างสื่อต่างๆก็ไม่ได้แตกต่างกัน
ครับ พีเพมาทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอ
นี่
รู้สึกว่าตัวเจ้า
เห็นไหม
เอ็กซ์ แปด จะมีความคมชัดที่มากกว่าครับผมแต่
X แปดจะมีความคมชัดและจะมีภาพที่มืดแต่ถ้าเก็บแสงดีตัว
ถ้าถ้าแบบ สบายๆครับตัวเอ็กซ์
X เจ็ดบี
เจ็ดบี
จะเก็บแสงดีครับ
ก็รู้สึกว่ามันเป็น
นี่ อันนี้ภาพถ่ายนะผม ถ่ายให้ดูเลย กล้องหลังนะครับ ในส่วนเมนูต่างๆครับ ก็มีความใกล้เคียงกันครับ มีโหมดวิดีโอคู่ มีโหมดความละเอียดสูงครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีอะไรที่ใกล้เคียงกันหมดเลยครับ นี่ วิดีโอคู่ก็มีนะ นะครับ วิดีโอคู่ ปึ๊บ แบบนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่าหายห่วงครับ เสร็จ skin tone ที่เก็บแสงดีก็เป็น X เจ็ด บี ผมแต่อันนี้มันจะออกมืดๆครับ ต้องใช้แสงเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับ ultra wide ครับ ศูนย์จุดหก เหมือนกันครับ ดูครับ พี่จะขอเอาวัตถุมาจับให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ปึ๊บ เอาน้องนี่มาถ่ายครับ ดูครับ ห้าสิบ ล้าน อันนี้คือเลนส์ห้าล้านนะครับผม ห้าล้านเป็นเลนส์ ultra wide ครับ นี่ เห็นไหมว่าตัว X เจ็ด บี จะเก็บแสงได้ดีกว่าตัวที่เป็นของตัว Honor X แปด นะผม แต่รู้สึกว่ามันไม่แตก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 ต่างกันมากครับ แต่นี้จะเก็บแสงได้ดีกว่าผม X เจ็ด บี เนี่ย confirm เลยว่าเก็บแสงดีมาก แล้วก็ผมมาดูว่ากล้องละเอียดสูงนะครับ นี่ คือถ่ายได้ หกสิบสี่ ล้านนะครับ ตัวนี้ นี่นี่คือ หนึ่งร้อยแปด ล้านครับ เห็นไหมว่าสีสันครับ ตัว X เจ็ด บี นี่กินขาดมากเลยครับผม สีสันของรูปภาพนี่ให้ดู เห็นไหมว่าสีสันของรูปภาพครับ X เจ็ด บี จะเก็บแสงได้ดีกว่าเยอะๆอย่างเยอะอยู่ครับผมนี่ครับซูมให้ดูเลย นี่ เห็นไหม นี่ครับ เก็บแสงสีขาวเห็นไหมว่ามันเก็บแสงได้ดีครับดังนั้นถ้าผมถ้าใครเลี้ยงเลี้ยงกล้องแบบเน้นเรื่องกล้องแบบจัดเต็มไปเลย X เจ็ด บี จะตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าใครไม่ใช้อะไรมากสำหรับพีก็ถือว่าราคา rate ไม่เกิน สามพัน ตัวนี้คือคำว่าโคตรของโคตรคุ้มได้เลยผมสำหรับ X แปด นะครับ นี่ก็ถือว่ากล้องหลังก็มีเสน่ห์ของแต่ละรุ่นแล้วกันครับ แต่ถ้าพีครับผมใช้งานทั่วไป พีก็รู้สึกว่าไม่แตกต่างกันมาก แต่ถ้าเลือกกล้องจริงๆครับ ตัว X เจ็ด บี จะมี skin tone ที่ดีกว่าเยอะอยู่ครับผมกล้องหลังสำหรับกล้องหน้าตัวนี้จะมีความคมชัด X เจ็ด บี จะมีความที่เก็บแสงได้ดีกว่า ผมรู้ว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างครับผม พี่ขอเข้าตัว YouTube เลยนะครับ มาดูเจ้า X แปด ผมจับเสียงจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่เปิดเสียงสูงสุดเลย
Even when you feel low, you can still go.
เสียงจอนี้นะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be
นะครับเสียงก็จะประมาณนี้ผมมาดูว่าเจ้า X เจ็ด บี เสียงเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
เห็นไหมจะมีความ ดัง
Even when you feel slow, you can still go. Even
X เจ็ด บี จะสามารถเปิดได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้มีความดังมากกว่าตัว X แปด นะครับ
when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I
X แปด ครับ
moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Uh,
X เจ็ด บี ครับ
making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
นี่ครับ เรื่องเสียงก็ถือว่าตัว X เจ็ด บี จะมีเสียงที่ดังกังวานมากกว่าตัว X แปด นะครับ มาดูว่าเรื่องตัวที่เป็นหน้าจอว่าสามารถดูได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ พี่จะขอเปิดไฟล์เป็น สี่ เค ให้ดูเลย แต่จริงๆมันเปิดได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมแต่อันนี้พี่จะขอดันไฟล์ให้มันสูงสุดเลยครับผม ตัวนี้นะครับ เปิดขอเซิร์ชแล้วกันครับ นี่ ขอไฟล์นี้แล้วกันครับผม ครับในการปรับผมก็สามารถปรับได้เป็นคำว่านี่ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ทั้งคู่ไม่ได้รับ เอ ดี อาร์ นะครับ นี่เท่ากันผมในการเปิดครับ มาดูว่าแสงหน้าจอเท่าไหร่ครับ พี่ขอปรับแสงหน้าจอให้มันเท่ากันหมดครับ ปรับสูงสุดเลยนะครับ ปรับสูงสุดเลยครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างผม แต่ถ้าแสงหน้าจอที่สู้แสงดียังไงตัว X เจ็ด บี จะมีแสงที่สู้แสงดีมากกว่านะครับผม นี่ นี่ครับ แต่สำหรับพี่รู้สึกว่ามันมันสวยทั้งคู่อ่ะ ให้ดูเลย นี่ครับ โอ้สวยทั้งคู่เลยอ่ะ โห ทำมาดีมาก ขอชื่นชมเลยครับ ดูครับ X แปด ครับ สวยสวย X แปด ก็สวย เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมตัวนี้ กล้องเจาะรูด้วย ดีไซน์ก็โคตรสวย สบายหายห่วงครับ อันนี้ตัว X เจ็ด บี ครับ สบายสบาย สีสันสวยงามมาก โห สวยจริง คือถ้าเป็นแสงที่จัดจ้านตัวนี้จะมีแสงออกมาได้ดีกว่านิดนึงครับ แต่รวมไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ถ้าถ้าเทียบจริงๆ ถ้าคนแบบใช้งานทั่วไปแบบไม่ได้จริงจังเรื่องแสงหน้าจออ่ะ มันแบบเปรียบเสมือนเท่ากันได้อย่างสบายหายห่วงครับ นี่แหละที่พี่เปรียบให้ดูครับ นี่ครับผมสรุปง่ายเลยหลังจากพี่ใช้งานมาทั้งสองตัวนี้ระหว่างตัว เอ็กซ์ แปด กับ เอ็กซ์ เจ็ด บี รู้สึกว่ามันมีความคุ้มค่าคุ้มราคาทั้งคู่เลย ตอนนี้เรทราคา สามพัน แต่ของอาจจะหมด เพื่อนๆลองไปกดลิงก์ที่พี่แนบให้ดูเพราะว่าของลองเช็คสต็อกดูบางคนก็กดได้นะ เมื่อวันก่อนนั้นหลุดมามาสามเครื่องก็มีคนกดแล้วก็หมดแป๊บเดียวครับ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ผมเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ตัวนี้เหมือนกันที่พี่สั่งซื้อมาผมบอกว่าทั้งคู่แบตก็อึดใช้งานเหมือนกัน แต่แบตตัวนี้จะอึดกว่าตัว เอ็กซ์ แปด ผมเพราะว่าแบต หกพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เรื่องกล้องหน้าแล้วแต่คนชอบครับว่าเป็นไงบ้างเนาะ ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ